สิบ อันดับโฟมล้างหน้าผิวแห้ง ปี สองพันยี่สิบสาม ความแห้งกร้านเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัย หรือยิ่งเรามีอายุมากขึ้น น้ำในผิวจะลดลงไปตามวัย การดูแลผิวหน้าให้ชุ่มชื้นควรเริ่มต้นตั้งแต่การล้างหน้า เพื่อชำระสิ่งตกค้าง สิ่งสกปรก หรือฝุ่นละอองที่เผชิญในระหว่างวัน โดยให้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่เหมาะสมกับสภาพผิว เพื่อการดูแลที่ตรงจุด ในครั้งนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จัก สิบ อันดับโฟมล้างหน้าสำหรับผิวแห้ง จากหลายแบรนด์ดังที่มีเนื้อโฟมนุ่ม มีส่วนผสมให้ความชุ่มชื้น รวมทั้งยังมีสูตรอ่อนโยนที่ปราศจากน้ำหอมและแอลกอฮอล์ ให้ผู้ที่มีผิวแพ้ง่ายเลือกใช้กันได้อีกด้วยค่ะ จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลย อันดับ สิบ Biotherm โฟมล้างหน้าผิวแห้ง Biosource Cleanser for Dry Skin เนื้อโฟมค่อนข้างมาก ผิวสดชื่น ล้างออกง่าย ไม่ทิ้งคราบโฟม เนื้อสัมผัสจะมีความหนานุ่ม เนื้อโฟมค่อนข้างมาก ทำความสะอาดผิวได้หมดจด ไม่ว่าจะเป็นความมันหรือฝุ่นละออง แถมยังมีกลิ่นหอมสบาย และล้างออกง่าย ไม่ทิ้งคราบโฟม จึงทำให้ผิวนุ่ม ชุ่มชื้น และไร้ความแห้งตึง ถึงแม้จะมีราคาที่สูงกว่าผลิตภัณฑ์จากแบรนด์อื่น แต่ประสิทธิภาพและการทำความสะอาด และดูแลผิวก็ทำได้ดี อีกทั้งในระหว่างที่ลูบไล้โฟมอยู่นั้น ควรหลีกเลี่ยงบริเวณผิวรอบดวงตา เพราะจะทำให้เกิดริ้วรอยและความแห้งได้ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท อันดับ เก้า D Program โฟมล้างหน้าผิวแห้ง Essence in Cleansing Foam ไร้สารที่ทำให้แพ้ ปรับผิวให้สมดุล ฟื้นฟูผิวที่แห้งและอ่อนแอ หลายคนคงจะเคยประสบปัญหาผิวแห้งตึงหลังล้างหน้ากันใช่ไหมคะ ซึ่งปัญหานี้ส่งผลให้ผิวเกิดความอ่อนแอ ดังนั้นขอแนะนำโฟมล้างหน้าผิวแห้งจาก D Program สูตรอ่อนโยน ดูแลผิวที่แห้งและอ่อนแอให้กลับมาแข็งแรง พร้อมบำรุงให้ผิวชุ่มชื้นอย่างเป็นธรรมชาติ ราคา หกร้อยห้าสิบ บาท อันดับ แปด Beauty Buffet โฟมล้างหน้าผิวแห้ง Sentio Pink Collagen Radiant and Firm Facial Foam มีกรดไฮยาลูรอนิก สี่ ชนิด ผิวสะอาด มีความยืดหยุ่นดูสดใส โฟมล้างหน้าผิวแห้งจาก Beauty Buffet มีส่วนผสมจากสารสกัดธรรมชาติที่ดีต่อผิว ได้แก่ คอลลาเจนปลาดาว กรดไฮยาลูรอนิก สี่ ชนิด มะเขือเทศ เป็นต้น ซึ่งคุณสมบัติต่างๆของส่วนผสมเหล่านี้ จะช่วยบำรุงพร้อมปรับสภาพผิวให้มีความชุ่มชื้น ลดการแห้งตึงของผิว ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาท อันดับ เจ็ด Pond's โฟมล้างหน้าผิวแพ้ง่าย Pond's Age Miracle Facial Treatment Cleanser ดูแลริ้วรอย กระตุ้นชั้นคอลลาเจน ผลัดเซลล์ผิวให้เรียบเนียน ในปัจจุบันโฟมล้างหน้ามักจะมีส่วนผสมที่ดี ช่วยในการถนอมผิวและฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงไปด้วย โดยเฉพาะผู้ที่มีผิวแห้ง มักจะมีเซลล์ผิวเก่าที่แห้งบนผิว ทำให้ผิวไม่เรียบเนียน ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท อันดับ หก Biore โฟมล้างหน้าผิวแห้ง Marshmallow Whip Foaming Moisture โฟมละเอียดสูงถึง หนึ่งร้อย ไมครอน ลดแรงตึงผิวและความมัน มีส่วนผสมของมอยส์เจอไรเซอร์ช่วยถนอมผิวให้มีความชุ่มชื้น แถมเนื้อโฟมมีความละเอียดสูงถึง หนึ่งร้อย ไมครอน เนื้อสัมผัสที่ผิวหน้าจะรู้สึกถึงความหนานุ่มของโฟม ซึ่งจะช่วยลดการเสียดสีที่ผิวหน้า รวมถึงฝ่ามือที่ทำให้ผิวเกิดการอ่อนแอและริ้วรอย ราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท อันดับ ห้า เซนกะ โฟมล้างหน้าผิวแห้ง Perfect Whip White Clay โคลนขาว ขจัดคราบสกปรกความมันให้ผิวใสไม่หมองคล้ำ มีส่วนผสมของโคลนสีขาวที่ช่วยดึงเอาสิ่งสกปรกในรูขุมขน ขจัดความมันส่วนเกิน ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าให้ผิวมีความเรียบเนียน พร้อมขจัดคราบสกปรกต่างๆ เช่น เมคอัพบางๆ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มาจากมลภาวะภายนอกเป็นต้น อีกทั้งมีส่วนผสมของสารสกัดจากรังไหมสีขาว และกรดไฮยาลูรอนิกแบบ double ราคา เจ็ดสิบเก้า บาท อันดับ สี่ ฮันนีมูน เจลลบเครื่องสำอาง และทำความสะอาดผิวหน้าในตัว ขจัดสิ่งสกปรก อ่อนโยน ไม่ทำลายเกราะป้องกันผิว ลดการเกิดใหม่ของสิว ผ่านการทดสอบการระคายเคืองจากแพทย์ผิวหนัง เหมาะกับทุกสภาพผิว ล้างแล้วผิวนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งตึง มีส่วนผสมของน้ำผึ้งอาคาเซีย ออร์แกนิกธรรมชาติ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ สาม Smooth E โฟมล้างหน้าผิวแห้ง Smooth E Baby Face Foam โฟมสูตรไม่มีฟอง ค่า พี เอช เป็นกลาง ลดริ้วรอย ไม่อุดตันผิว โฟมล้างหน้าผิวแห้งนี้เป็นสูตรโฟมไม่มีฟอง Non Ionic ที่ไม่มีประจุไฟฟ้า ซึ่งจะช่วยลดการเสียดสี การอุดตันรูขุมขน และช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท อันดับ สอง Free Plus โฟมล้างหน้าผิวแห้ง My Soap A สูตรอ่อนโยน มีมอยส์เจอไรเซอร์เข้มข้น ช่วยต้านการอักเสบ ผู้ที่มีผิวแห้งมาก หากดูแลผิวไม่ดี อาจทำให้ผิวอ่อนแอ เกิดการระคายเคือง และมีอาการแพ้ตามมาได้ โดยโฟมล้างหน้าผิวแห้งจาก Free Plus เป็นผลิตภัณฑ์ในเครือของ Kanebo ที่โดดเด่นในเรื่องของสกินแคร์ โดยมีส่วนผสมของมอยส์เจอไรเซอร์ที่มาจากธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยเสริมสร้างเซรามายในชั้นผิวให้แข็งแรง ราคา หกร้อยสามสิบ บาท อันดับ หนึ่ง Bifesta โฟมล้างหน้าผิวแห้ง Bifesta Foaming Whip Moist วิปโฟมแน่นละเอียด ขจัดสิ่งสกปรกในรูขุมขน ให้ผิวชุ่มชื้น การล้างหน้าเป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก ยิ่งถ้ามีเหงื่อ ความมัน และคราบเครื่องสำอางสะสมอยู่ หากใช้โฟมล้างหน้าที่ล้างคราบต่างๆได้ไม่หมดเกลี้ยง อาจจะทำให้เกิดการอุดตันรูขุมขนได้ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท เป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชม ใช้ตัวไหนอยู่ หรือกำลังจะซื้อตัวไหน เม้นบอกกันไว้ได้เลย วันนี้หมดเวลาลงแล้ว ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ